หนีร้อนไปดื่มด่ำกับบรรยากาศดีๆ ที่เกาะช้างพร้อมกับที่พักติดทะเลอย่าง Mercure Koh Chang Hideaway ตั้งอยู่ริมอ่าวใบลานที่เป็นชายหาดส่วนตัวที่มีความยาวถึง 1 กิโลเมตร เหมาะสำหรับการพักผ่อนท่ามกลางบรรยากาศอันเงียบสงบ เราไปเริ่มกันที่ห้องพักกันค่ะ ห้องที่เราจะพาทุกคนไปดูเลยก็คือห้อง Family Two Bedroom ที่มีห้องพักถึง 2 ห้อง แถมยังติดริมชายหาด ตื่นเช้ามารับลมทะเลได้อย่างชิลๆเลยค่ะ ภายในห้องพักก็จะมีการแบ่งห้องนอนด้วยกำแพงที่มีประตูสไลด์ค่ะ เรียกได้ว่าสามารถเดินเปิดปิดเชื่อมกันได้เลย ส่วนห้องน้ำจะมี 2 ห้อง พร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน พร้อมกับมีสระว่ายน้ำส่วนตัวที่อยู่บริเวณด้านข้างห้องอีกด้วยค่ะ ตกเย็นเราจะพาทุกคนไปดินเนอร์ที่ริมทะเลกันค่ะ บอกเลยว่าบรรยากาศดีมาก ส่วนห้องอาหารเช้าของที่นี่ก็จะเป็นแบบบุฟเฟ่ที่มีรายอาหารให้เลือกเยอะมากๆค่ะ แถมยังมีสตาร์บัคริมทะเลสามารถไปดื่มกาแฟชิลๆชมวิวทะเลได้เลย